อันนี้เขาเอิ้นว่าผักกาดมุน ภาษาไทยเอิ้นผักกาดหยังน้อ ถ้าภาษาครูออแท้ๆมันละตะโลมปูล เก็บผัก ปาด ฮ้อนน่ะลิงลิง พากัน ลบแดดลบฝน แดดฮ้อนเก็บได้ส่ำนี้ละ ใกล้สิเต็มแล้วใกล้สิเต็มละ คุณ มันได้ซ่องท่ง เอาไปกินยุ่งเฮียน เอาไปกินอยู่หอพัก <laughs> เก็บได้ไล่นน เอาไปกินอยู่หอพัก ระวังเหยียบอันต้นอันนี้เนอะนี่อันนี้เขาเอิ้นว่า หัวสิไข่เอ้ยบ่แม่นหัวสิไข่ ผักอีตู้ ผักอีตู้ ว่าหยังกับพิษ ว่าอีหยังกับพิษไปเบิดสุยาง ปาดตะสะอ่อนอ่อนโซน แซ่บ ผักแบบนี้นะแซ่บ แซ่บเอลีอโลแหละผัก พูนผักกันลิงลิง นั่งอยู่หันกับแม่น แต่ว่ามันจะต่างกัน ผักบอลลิงลิงนั่งอยู่หันมันอีกแบบหนึ่งนี่จะเป็น ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าผักหยังหู้เลยอันนี้ ภาษาครูออเอิ้นว่า ผักหยัง ครูออกับบ่ฮู้คือกันลืมชื่อแล้ว อันนี้ ผักอันนี้ก็จะ เฮ็ดนอเอ้ยเฮ็ด ผักแล้วจะเอาไปเฮ็ดนอ ผักอันนี้เอาไปเฮ็ดผักกาดส้มเมื่อกี้แม่เอาไปเฮ็ดผักกาดส้ม ผักอยู่บอนดิงลิงอยู่หันจะเป็นใบน้อยๆเดี๋ยวไปฮอดหันแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีก เพิ่นฮดผักเพิ่นฮดเช้าแท้เช้าว่าแดดยัง ปางจ้างอยู่ สลี ปอดมักเพชรจะเอามักเพชรนี่ไปปลูกเดี๋ยวก่อน ว้าวว้าวว้าว เมื่อกี้ลกอันต้นมะเขือดีๆจะลกต้นมะเพชรนี่ก่อน เอาไปปลูก ผักอันนี้ได้ไล่แล้วอยู่นี่นะ ไปลองไปเก็บอยู่พุ่นเบิ้ง ผักอันนั้นก็แซ่บคือกัน อันนี้ผักเพิก อันนี้เขาปลูกหอมเทียม เออสมัยตะกี้ งามกว่านี้เฮ็ดสวน ตอนคุณยายยังอยู่ หอมหอมผักอันนี้นะ เขาเอิ้นว่า คมกับบ่แม่น สิรับเฮ็ดหยัง เก็บเลยนน เก็บบ่ได้บ่เป็น นน
ฮะ
อายุจักปีล่ะ
บ่รู้
บ่ฮู้ว่าตัวเองอายุจักปี
ลืมนะ
ลืมเกิดวันที่หยังปีหยังก็บ่ฮู้ลืม
โดย โดย
โอ้ยแสง นนอาจารย์ห้ามเด้ อันนนมันคนชนเผ่าหยังน่ะ
ชนเผ่าละเมด
ชนเผ่าละเมด
โดย
ภาษาอาจารย์เว้าเมื่อกี้นนฟังออกเนาะ
โดย
ฟังออก เว้าได้
บ่
ฟังออกแต่ว่าเว้าบ่ได้
โดย
อืม แต่อาจารย์นี้เว้า เว้าบ่เป็น แล้วก็ฟังบ่ออกอีกภาษาละเมด ภาษาละเมดก็จัดอยู่ในกลุ่ม ชนเผ่า คุมุเอ่ยชนเผ่าลาวเทิงคือกันแต่ว่า จะแยก ชนเผ่าละเมดชนเผ่ากุมุชนเผ่า อู้หลายอย่าง คือ เมียของบ่าวต้นกับถ้าว่าจัดกับจัดอยู่ในเผ่าชนเผ่าลาวเทิงแต่ว่าเขาจะเป็น อ่า เผ่าอย่างบ่ได้ถาม พาดพักอันนี้ทุกคน งาม หอม บอกคม เฮ็ดผักกาดส้มก็ได้แต่ว่าอันผักโตนครูออท้ายเมื่อกี้อยู่พุ่นหัน ตัวนั้นหันจะจะคมตัวนั้นครูออกกินบ่ได้ผักกาดคมนี่ครูออกกินบ่ได้เลย ลิงลิงลกเลยอ่ะลิงลิง
โดย
อืมก็ออกสิลกบนแดดฮ้อนแล้วมัน ต้องลกมัน บ่ซั้นนี่มันจะยุบไว จะเอาไป กินยุงเฮียนเลย
ถ้ามันได้ทนมันยุบ บ่ได้ทนมันจะ ง่ายไว
ว่าสันได้ มันได้หับแสงแดดเนาะ
โดย
เอ้ยแสง ไอ้บอน ไปมอนเก็บผักบ่เป็นนนลาบแล้วเนาะนนเนาะมื้อหน้าอาจารย์พามาบ่มาแล้วเนาะ <laughs>
เก็บผักบ่เป็น เล่นบักบีเป็น
ลาบแล้ว
ดูหมด
มื้อหน้าถ้าอาจารย์พามาอีกมาน่ะ
โดย
จะมาอีกบ่ลาบอ่ะ <laughs> อยู่บ้านก็เฮ็ดสวนอันนี้อ่ะนน
เฮลโล
เฮ็ด
โดย
อ๋อนี่ได้แล้วจะเต็มทุ่งแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวถ้าเต็มท่งนี้ขอ ค่อยเมื่อ ลิงลิงเก็บเอาไว้กินอยู่เฮือนป้าออจะเก็บเอาไป เอาไปโรงเรียนแล้วก็เอาไปต้น มาเศร้าอยู่ อยู่พุ่นเดแล้วก็ ซานนก็นนก็เอาเมื่อกินอยู่หอพักเด เบิ่งไผจะเก็บได้ไล่ ลูกเอาไปปลูกก่อนป้าที่แท้ที่ว่า ลูกเอาไปปลูกอยู่ หอพัก อู้ สิได้อยู่บ่น้อ เอาน้อยหนึ่งบ่เอาไล่ ย่านมันสิบด ฟื้นตัว แล้วค่อยเอาอันแกนมันไปปลูกที่พุ่น เอาน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง ทำนนเมื่อกี้ สิลาบบ่ มา บ้านครูออ ขนาดนนอยู่เมืองผ้ายังบ่เคย ไป ทางลำบาก ถนนลำบาก เพราะว่าเข้าไปทางล่วงน้ำทาพุ่นทางมันจะสบายหน่อยหนึ่งอะนะ สองสี่ หกแปด แปด เก้าต้น พอละตี้ เก้าต้นพอ ไป เย็นสบายบ่นน
เย็นสบาย
<laughs> ป่าไปซื้อเมื่อได้ป่ะ <laughs> ป่าไปซื้อเมื่อได้
บ่อันอัน โอเคเหรอ
พักน้ำเต้า
เรามันปกเหลียเชื่อ
ป้าดูพักบ้งนะ
โอ้โห
คุณพักน้ำเต้าโอ้ เดี๋ยวจะลกอัน พักไอตู้นี่นน ซอกดูพักไอตู้ จะเอาไปปลูกอยู่พุ่นจักต้นสองต้นนี่นี่ สองต้น พอ สามต้นสามต้นสามต้นเอาอันนี้อันนี้ เอาอันน้อยๆนี่ สามต้นพอไป นี่เบิ้งเบิ้งเหยียบผักไอตู้หัน นี่ให้เบิ้งอัน ส่วน วาด เขาปลูกผักน้ำเต้างามล่ะมกุนแก้มหูดส่วนเนี่ยในนี่
เฮ้ยพูดผมไป
ว้าวารนตาร์ตื้ม
เออ มัวได้ต่อยพูดอ่ะเออ
อายละมาหด ผัก แดดแห้งแล้วแห้งหมดละตี้ ตอนนั้นเฮียนน้ำกัน แต่เดี๋ยวนี้มาเป็นเอื่อยไผ่ ลูกของลุง มีลูกแล้วสามคนหมู่ค่อย แต่ค่อยยังบ่มีจักคนเถื่อ หมู่บางคนก็มีผัวสองผัวสาม ตัวเองผัวเดียวก็บ่มีเถื่อ ว่าสันได้ ว้าย ไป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 กลับกลับกลับ ลิงลิงบ่กลับติ ไปไอ้เม็ก ไอ้บอล ไอ้เมฆไอ้บอล ไม้มอน
อ้วนโอ้ยวัดมันหัว
อันนี้เขาเอิ้นว่าผักกาดมุน ภาษาไทยเอิ้นผักกาดหยังเนาะ ถ้าภาษา Kru orlada แท้ๆมันละตะโลมปูล ภาษา ภาษาแต่ละท้องถิ่นบ่คือกัน เดี๋ยวเจอลกไปปลูกก่อน สิเป็นอยู่บ่เนาะ ลิงลิง ดอมดอม ดอมมันตุดแหย่แล้วก็จะลกไปไปซึมตาหอพัก บ่ฮู้ว่าสิลกอันใดโอ้อันนี้ออกดอกแล้วนี่ นี่ออกดอกแต่ว่ามันน้อยอ้าวนน จับเอา ได้กินอยู่บ่น้อนี่ นี่แหละ ชีวิตของคนบ้านนอก
นี่ สลีนะหมูสลี
สลี
อือนายสลีอาปากบอนนี่มวยสุมวย
อ๋อลิงลิงว่าสลีมีซ่องบอนปลูกซ่องบอนว่าซั่น
นี่มวยนี่กำลังนั่ง คุณสู้กำลังนั่ง
โอ้เดี๋ยวนี้ปลูกหยังก็คือว่าแต่บ่งามนี่มายาม สวน สมัยตะกี้โอ้ ปลูกหยังก็งาม สลีก็งาม มักเพชรมักเขือนี่จน ล้นเก็บบ่ทัน ตากแห้งแล้วเก็บไปค่าย ได้ไปค่ายตลอดห้ามห้าบไปค่ายได้ ข้อนี้ได้ห้าบไปค่าย ค่ายบ้านไตบ้านเหนือ ไปไส้กับไปเบิดไปค่ายผัก ค่ายมักเพชร ค่าย มักเขือค่ายมักทั่วมักทั่วแขกทั่วยาว ผักกะหล่ำปี หอมเทียม ปลูก แล้วก็หาไปค่าย ตอนแรงมากับฮด ไปกลับบัดนี้นะ มาละมัน สิยุบ ปาด ถ้าว่ามันงามนี่ ปลูกหลายอย่างหลายแนวลิงๆเมื่อ หมดมือมื้อนี้ พอดูมันออกไหมนี่เฮ็ดน่ะ โอ้ สินายมาเฮ็ด อืมอยู่นี่เฮ็ดเฮือนนี่ ไว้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  อ่ะใหญ่ละเอิ้นเฮ็ดหยัง ให้เอาควายไป อาบน้ำไหมน่ะ แม่นบ่ โดยว่าแม่อู้จักมันอมไม่ยังหู เฮ็ดได้สอนลูกสอนหล้านนี่ บ่จื้อจักเทื่อพุ่นนี่บ่เอาอันนั้นแด้พุ่น แม่น กี่ก็ก็เหมอ ใบบอนมาเอาอันตัวนี้ก่อนแม่ ใบมอนเอ้ยใบมอน อ๋อมีซ่อง มันออกมานี่ซ่องโต ให้ไปแลนเอาตัวพุ่นก่อนเพราะมันจะพุ่นมันจะไปเข้านาเข้าหัน เข้ามา กินหญ้าอยู่พี่ไปกลับเฮา เอ้ยปลา สมัยตะกี้เบิ่งเดี๋ยวนี้ยังเห็นละปลาเลื่อม เขาเอิ้นปลาเลื่อมหาด ปลาเลื่อมหาด ภาษาอังกฤษว่าแนวใดฮู้แหละปลาเลื่อมหาด <laughs> นำตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนี่อาบน้ำโอ้ สุดยอด อันก็แม่น ส่วน ไอ้เมฆไอ้บอน ปลากลับก่อนเนอะ หัวแหละ หรือว่าจะให้ปลาท่า ให้ท่าน่ะ ว้าเอาไว้ไว้ไว้สนะ ให้ปลาท่าว่าซ่อน เอาไปไป ลิงลิงจ้อยเกอ ช่วยน้องช่วยน้องนี่ระวังระวัง ปาดควาย แม่ของสาวนาง สาวนางพรแก้วที่ไปเฮียนอยู่ กรุงเทพประเทศไทย มีแต่แม่บ่มีพ่อพ่อเสียละ ยังเหลือแต่แม่แล้วก็หลานๆแล้วก็ อายเอื้อยอยู่เฮือน พุ่น นี่ยายจันเฮ็ดผักกาดส้ม ผักกาด อยู่สวนอันนี้เฮ็ดเอาให้ครูอจะเอาเมื่อกินอยู่โรงเรียน แซ่บๆแซ่บๆได้กินผักกาดส้มฝีมือยายจันแล้ว